ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปวิดีโอดีๆนะครับผมขอแนะนำโปรแกรม UgPhone เป็นโปรแกรมให้เช่าบริการคลาวด์บนมือถือทั้ง iOS และก็ Android นะครับบนเบราว์เซอร์บน PC และบน Emulator ด้วยสามารถดาวน์โหลดโปรแกรม UgPhone มาได้หมดเลย ซึ่ง mechanic ของโปรแกรมนี้มันดียังไง อันดับแรกเลยเราไม่จำเป็นต้องเปิดเน็ตตลอดเวลา ไม่จำเป็นต้องเสียค่าเน็ต ไม่จำเป็นต้องเสียค่าไฟ ไม่จำเป็นต้องทำให้โทรศัพท์ร้อนและแบตเสื่อม ไม่จำเป็นต้องเปิด PC ไว้ เพราะว่าเมื่อเราอยากฟาร์มเกมอะไรทั้งวี่ทั้งวันครับ อย่างเช่น Ragnarok Online ใช่ไหมที่เป็นตัวของบนมือถือเนี่ย เราสามารถเปิดตัวของ Ragnarok และทำ quest อะไรเสร็จแล้ว และเราปล่อยบอทใช่ไหม24 ชั่วโมงเนี่ย และเราปิดโปรแกรมไปเนี่ย ตัวเกม Ragnarok ก็ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ออก อย่างเช่นผมแนะนำปัจจุบันเนี่ย ผมเล่น AFK Journey บนตัวของโปรแกรมตัว UgPhone ใช่ไหม กดเข้ามาปุ๊บเนี่ย สังเกตว่าผมยังฟาร์มดันอยู่ใช่ไหมเนี่ย แต่ว่าเมื่อผมปิดโปรแกรมไปและเข้าเกมใหม่ครับ ตัวของเกม AFK Journey ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ได้โดนเอาออกไป เพราะฉะนั้นเราปิดมือถือ เราไม่จำเป็นต้องใช้เน็ตหรือว่าใช้ค่าไฟตัวเกมก็ยังจะฟาร์มให้เราเหมือนเดิม และเผื่อใครอยากดาวน์โหลดนะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปแล้วเนาะ แล้วก็ดูครับลิงก์ดาวน์โหลดนะ สามารถดาวน์โหลดได้ที่ตรงนี้จะได้ส่วนลดพิเศษด้วย 20 บาทนะครับ แล้วก็เผื่อใครอยากดาวน์โหลดผ่าน iOS Android แล้วก็ PC อย่าลืมใส่โค้ด AFK000 นะครับ อย่าลืมดาวน์โหลดโปรแกรมดีๆ มาเล่นไปพร้อมๆกัน เจอกันครับ และก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยรวดเร็วทันใจไร้ refund นะครับผมขอแนะนำร้าน Game Station Topup นะครับร้านของเขาเนี่ยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย และก็เปิดทำการมาแล้วกว่า 2 ปี ทุนจดทะเบียนบริษัทกว่า 1 ล้านบาทนะครับแล้วก็รับเติมอีกหลากหลายเกมมากมายนะสามารถเข้ามาที่ใต้ด้านล่างคลิปได้นะครับผมจะทิ้งลิงก์ของร้านเข้าไว้นั่นเองนะแล้วก็มีเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยถามมาเกี่ยวกับตัวของถังซาน New World เนาะหรือว่าถังซาน MMO นั่นเองนะครับว่าเฮ้ยผมเติมร้านไหนนะครับได้ราคา rate ถูกประมาณไหนผมเติมกับร้าน Game Station Topup นะครับในราคา 100 ดอลลาร์เนี่ยจากถ้าเราซื้อเองเนี่ยราคา 3,700 ใช่ไหมเหลือราคา 2,900 ถูกไปกว่า 800 บาท และการเติมเกมเนี่ยใช้แค่ UID แค่นั้นในการเติมเกมนะครับซึ่ง UID เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเอา ID ให้ทางร้านเติมเกมนะเราใช้แค่ 3 อย่างนี้ในการแค่เติมเกมนะครับโดยที่เราอยู่ในเกมก็จะสามารถเติมเงินให้โดยที่เราไม่จำเป็นต้องออกจากเกม และไม่ต้องเอา ID เกมไปให้เขาเผื่อใครมองหาร้านเติมเกมดีๆนะครับอย่าลืม Game Station Topup นะครับเจอกันครับ โอเคผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่รับชมไม่จะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านนะครับเมื่อกี้ผมภูมิจากเพจ AraFamily เกมที่เคยสวัสดีเนี่ยเราอยู่ในเกมมือถือเปิดใหม่จากเซิร์ฟเวอร์เกาหลีนะครับเป็นเกมที่มีชื่อว่า Seven Knights Re:BIRTH นั่นเองนะครับแล้วก็ในคลิปวิดีโอนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาพูดคุยเกี่ยวกับตัวละครใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์เกาหลีใช่ไหมครับเป็นตัวละครแทโอนั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าตัวแทโอเนี่ยเข้ามาตั้งแต่วันที่ 29 พฤษภาใช่ไหมวันนี้ผมได้มารีวิวแล้วก็เดี๋ยวมาวิเคราะห์ให้เพื่อนๆก็คือวันที่ 1 มิถุนายนเนี่ยผ่านมาประมาณ 4 วันแล้วใช่ไหมก็เรียกได้ว่าตอนนี้สังเกตครับเพชรคุณเนโบเนี่ยจากประมาณ 60,000 เหลือ 130 คือเปลี่ยนของทำแทโอนี่แหละ จนค่อนข้างรู้แล้วแหละว่า เฮ้ย ตัวละครมันเก่งไม่เก่งนะครับ มันแบบอวยหรือเปล่านะครับเนาะเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันนะครับ ก็อันดับแรกเลยเดี๋ยวผมอยากให้เพื่อนๆไปดูก่อนแล้วกันนะว่าตัวละครแทโอเนี่ย มันเป็นตัวละครระดับสีส้มมีกรอบก็คือเป็นตัวละครที่สามารถหาได้จากกาชาธรรมดานะครับแล้วก็การผสมธรรมดา เพราะฉะนั้นตัวละครมันไม่ได้ rare ขนาดนั้น แล้วก็ตู้ตัวละครของเขาจะอยู่ 14 วัน เมื่อออกจากตู้ rate up จะเข้าตู้ธรรมดา เพราะฉะนั้นเราสามารถเปิดหาได้อยู่ดีไม่เหมือนอดีต 7K ที่ต้องผสมเอาเท่านั้น และการันตี 200 ครั้งไอตัวพวกนั้นนี่คือเผลอๆเนี่ยทำสุดข้อนี่คือตัวละ 500,000 บาทอ่ะ อันนั้นมันแพงไปนะครับ เพราะฉะนั้นในคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิวคร่าวๆนะครับ ไม่ได้คร่าวแหละ เอาแบบหมดเปลือกเลยว่าสรุปมันดีไม่ดี ลองลง PVP ลองลงด่านธรรมดาเนี่ย ตัวละครมันเก่งไม่เก่งอะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูก่อนแล้วกันว่าตัวมันเก่งไหมนะ อันดับแรก skill การโจมตีธรรมดาเนี่ยเป็นการโจมตี 1 เป้าหมายสร้าง damage กายภาพ 100%ถ้าอัพ skill damage จะเป็น 130% นะ skill ที่2เนี่ยนะครับ เป็นการโจมตีศัตรูทั้งทีม พร้อมทะลุทะลวงนะครับ สร้าง damage 130%ของพลังโจมตีกายภาพ 1 ครั้ง เพิ่มอัตราติด critical 30% นะแล้วก็ถ้าอัพ skill เนี่ย damage จะกลายเป็น 170%และก็ถ้าสมมุติเราปลดล็อก 6 ดาวฟ้า skill นี้จะติด critical 100%แน่นอน ไอตัวทะลุทะลวงเนี่ยก็คือไม่สนผลคุ้มกันความเสียหายของเป้าหมาย ตัวเนี้ยนะครับคือต้องบอกก่อนว่ามันจะเป็น skill ที่สามารถโจมตีทะลุ buff ได้แทบจะทุกอย่าง ยกเว้นแค่ 2 buff ปัจจุบัน ก็คือจะมี buff คุ้มกันการโจมตีที่เป็นฮิตของเทโอเอง และก็จะมีของเดลโลน ถ้าเป็นการคุ้มกันอมตะเลยของตัว ยูชิน แล้วก็น้อง ตัวน้อง วานเนซ่า วานเนซ่าเนี่ยตัวนี้นะวานเนซ่าเนี่ยคุ้มกันของน้องเนี่ยจะโดนตัวของเทโอตีเข้า
시 간은 변해 도 난 변하지 않아.
นี่อยู่ในสถานะคุ้มกันความเสียหายทั้งหมดเนี่ยไอ้ buff เนี่ยคือโดนตีเข้า แต่ถ้าเป็น buff ของเดลโลนนะครับ
나를 따르라.
buff ของเดลโลนเนี่ยนี่ความเสียหายทั้งหมดไม่ส่งผล อันเนี้ยมันจะเป็นการนับฮิตก็คือการโจมตี 3 ครั้ง เพราะฉะนั้นเทโอเนี่ยจะไม่สามารถทะลุ buff พวกนี้ได้ เพราะว่ามันนับเป็นแบบไม่โดน damage เลย 3 ครั้ง ถ้าเป็นการคุ้มกันของวาเนซ่าคือทะลุนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะแพ้อยู่ 2 ตัวคือตัวมันเอง แล้วก็เดลโลนนะครับ skill ที่2นะครับเป็นการโจมตีสร้างความเสียหาย 65% ของ damage กายภาพ 2 ครั้ง พร้อมกับอัตราติด critical 30% แล้วก็ลบ buff ของเป้าหมายเนี่ย2 turn 100% ซึ่งมัน bug อยู่ปัจจุบัน บางทีเนี่ยเทโออีกฝ่ายตาย แล้วเขาไม่มี buff อะไรเลย เราฟันปุ๊บแทนที่มันจะตายใช่ไหมมันไม่ตายเว้ย เพราะฉะนั้นมันยัง bug อยู่ บางทีใช้แล้วลบ buff บางทีใช้แล้วไม่ลบ buff อะไรก็ว่ากันไปนะ แต่ปกติมันต้องลบ buff 2 turn คือ ถ้าโจมตีเทโอตอนเกิดใหม่เหมือนกันคือการันตีตาย ประมาณนี้ แล้วก็ถ้าอัพ skill เนี่ย damage จะกลายเป็น 65%เพราะฉะนั้นมันจะกลายเป็น 170%เหมือนกัน เพราะว่าโจมตี 2 ครั้งใช่ไหม แล้วก็ถ้าอัพ 6 ดาวฟ้าเนี่ย skill นี้จะติด critical 100%แน่นอนนะครับ แล้วก็ skill passive ของเขาเนี่ยคือ เราจะไม่โดนความเสียหายทั้งหมดเลย 3 ครั้ง เพราะฉะนั้น เราโดน damage ยังไงก็ตามจะไม่ทะลุ buff ไปถึงเลือด ยกเว้นตัวละครที่โจมตีหลาย ๆ ฮิตอย่างเช่นวานเนซ่า แล้วก็ตัวของพวก ไอรีนอย่างเงี้ยที่แบบ skill 3 hit skill 4 hit อย่างเงี้ยถ้าโดนเราเนี่ย1 2 3 ไม่โดน damage แต่ครั้งที่ 4 จะโดน damage นั่นเองนะครับนะประมาณนี้แล้วก็เมื่อเราตายเนี่ยเราจะเป็นอมตะ2 turn ใช้ได้แค่ 1 ครั้งใน 1 การต่อสู้ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นต้องบอกเลยว่าตัวละครนี้ถ้าใส่คู่กับแหวน ตายเกิดเนี่ยค่อนข้างปั่น ตายปุ๊บเกิดใหม่เลือด 25%ใช่ไหมแล้วถ้าตายอีกรอบเป็นอมตะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครมีแหวนตายเกิดจะชนะเทโอของอีกฝ่ายเลย เพราะว่าถ้าสมมติเราตายปุ๊บใช่ไหมแล้วเราเกิดใหม่ แล้วเราโดนเขาล้าง buff เราตาย แต่ถ้าเราเกิดใหม่ปุ๊บแล้วเราเลือด 25%อ่ะพอเราตายอีกรอบนึงใช่ไหมเราก็เกิดใหม่ได้อีกรอบนึงเทโอเขาก็จะ skill เสียไปเลย2 skill เพราะฉะนั้นเนี่ยบอกเลยว่า มันก็เอามาแก้ทางการขึ้นอยู่กับของใครมีแหวนอมตะใครมีแหวน เกิดใหม่อะไรอย่างนี้ด้วยหลักๆนะครับ แล้วก็ skill นี้เมื่ออัพ skill เนี่ยเมื่อเราตายแล้วเกิดใหม่ใช่ไหมครับ เมื่อตายแล้วเกิดใหม่ปุ๊บเนี่ยเราจะเพิ่ม damage กายภาพ 39%นาน 2 turn คือตอนที่มันตายแล้วเกิดใหม่ damage แรงกว่าเดิมโคตรเยอะเลยครับ แล้วก็ถ้าเป็น 2 ดาวฟ้าเนี่ยเมื่อเราตายจะ cooldown skill ทันที เพราะฉะนั้นต้องบอกก่อนว่าถ้าถามผมนะ เอาให้สุดเลยเนี่ยก็ควรที่จะเป็น 6 ดาวฟ้า แต่ถ้าใครมีงบประมาณไม่มากพอ 2 ดาวฟ้าได้ตายเกิดแล้ว cooldown skill เนี่ยมันจะคล้ายๆตัวของคิสใช่ไหม ก็โหดเหมือนกันนะครับ แล้วถ้าเรามองในมุมมองที่ถ้าเป็นตัวละครที่มีแค่ 2 ดาวฟ้า status ของเราต้องเป็นประมาณไหน เดี๋ยวเรามาดูกันครับ
필요한 자료가
ถ้าตัวละครของเราเนี่ย2ดาวฟ้านะครับ status ที่ผมแนะนำเลยยังไงก็ต้องเป็น cri 100
어리석구나.
อัตรา cri เนี่ยต้องเป็น100เปอร์ หรือไม่ก็เอาสักประมาณ 70 เปอร์ก็ได้ เพราะว่า skill ของมันเนี่ยจะเพิ่มอัตรา critical พิเศษเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 30% เพราะฉะนั้นต้องบอกก่อนว่าเกมนี้นะครับผมมานั่งดูกับคุณเดียโบแล้วนั่งทำของนั่งอะไรแล้ว คือมันจะไม่มีการหักล้างกัน อย่างเช่นถ้าสมมติอัตรา cri ของผมแบบ 50 อีกฝ่ายบล็อก100อะไรอย่างเงี้ย คือโอกาสติด cri เราก็ 50 อยู่ดี ไม่ใช่ว่าเราจะไม่มีโอกาสติด cri แต่แค่ถ้าสมมุติผมอัตราคริ100อีกฝ่ายอัตราบล็อก100คือยังไงก็บล็อก 100%ยังไงก็ติดคริ 100%แต่มันจะมาหักล้าง damage กัน 50%แล้ว damage จะกลายเป็น damage ธรรมดา ไม่ใช่ damage ติดคริ พูดง่ายๆคือถ้าติด critical เนี่ย เมื่อติดบล็อกเนี่ย damage มันจะขึ้นเป็น damage สีขาว ถ้าเป็นติดคริ พร้อมกับติดบล็อก แต่ว่ามีจุดอ่อน มันจะขึ้นแค่จุดอ่อนสีเหลือง แต่จะไม่ขึ้นสีส้ม แต่ถ้าอีกฝ่ายโดนติดคริแบบไม่ติดบล็อกนะ มันจะเป็นขึ้น damage สีส้มใช่ไหมแล้วก็ตัว damage แล้วก็ถ้าติด critical แบบติดจุดอ่อนด้วยแล้วไม่ติดบล็อก มันก็จะขึ้นเป็นรูป ตัวของจุดอ่อน บวกกับ damage สีส้มอะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเกมเนี้ยพอลองมาดูแล้วนะครับ ถ้าสมมุติเรามีโอกาส skill อัตราคริ 30%ผมมองว่าอัตรา critical ทำแค่ 70%พอ เพราะว่ามันจะส่งผลกับตัวของ skill ของมันอยู่แล้ว กลายเป็น 100%นะครับ แล้วก็การโจมตีธรรมดาของเราก็โอกาสติดคริ 70%ประมาณนั้นนะครับ แต่ว่าถ้าใน way ที่ผมมองว่ามันดีที่สุดเลยเนี่ย ตัวละครแทโอเนี่ย ผมมองว่าเป็นตัวละคร 6 ดาวฟ้าเนี่ยเก่งสุด เพราะว่าอะไร อัตราคริ 100%แน่นอน ทุก skill เลย ยกเว้นการโจมตีธรรมดา เพราะฉะนั้นเราอัดในส่วนตัวของจุดอ่อนได้ cri damage ได้ พลังโจมตีได้ แล้วก็ในส่วนตัวของความเร็วโจมตีได้ เพราะฉะนั้นหลักๆ ตัวละครมันจะค่อนข้าง full มากๆเลยนะครับ full มากๆ แล้วถ้าสมมุติเราอัพเป็น 6 ดาวฟ้าแล้วนะครับ 6 ดาวฟ้าปุ๊บเนี่ย เรา ควรไปที่status ตัวไหนนะครับ ผมมองว่าหลักๆเนี่ยจุดอ่อนต้องมีประมาณ 50%ถ้าใครทำ100 ได้ก็ดี เพราะว่าเกมนี้อย่างที่บอกคือมันจะเพิ่มความเสียหายขึ้นเลย 30%ถ้าเราใส่เซตจุดอ่อน 4 ชิ้นเนี่ย มันจะเพิ่มความเสียหายเมื่อติดจุดอ่อน 20%เพราะฉะนั้น damage ครั้งนี้เนี่ยมันจะแรงขึ้นแบบเลยอะประมาณ 40-50% ประมาณนั้นนะครับ หลักๆเลยเนี่ยคือติดจุดอ่อน มันติดคริแรงอยู่แล้วถูกปะแล้วคราวเนี้ยมันก็จะติดจุดอ่อน damage ครั้งนั้นก็จะเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นสังเกตว่าถ้าใครมีแค่ critical อย่างเดียวนะ แล้วอัตราคริ critical damage ของเราสักประมาณ 200%เนี่ย เราโจมตีติดคริอาจจะโดนดอกเราประมาณ10,000ใช่ไหมแต่ถ้าเรามีจุดอ่อนด้วย เมื่อติดจุดอ่อนเนี่ย damage ของเราเนี่ยอาจจะพุ่งไป14,000 15,000เลยก็ได้ เพราะว่า damage ในครั้งนั้นมันแรงขึ้น 30%เลย เพราะฉะนั้นจุดอ่อนต้องมีนะครับ หลักๆเลย 50%ก็ได้ หรือว่าถ้าเป็นไปได้ก็ 100%แต่ว่าสังเกตปัจจุบันที่ไอเนี่ยคุณเดียโบทำเนี่ย คือหลักๆเนี่ยจุดอ่อนเล่นประมาณ 50%แต่จะไปเล่นที่ critical damage แล้วก็พลังโจมตีกายภาพ เพราะว่าลองเล่นจุดอ่อนแล้วประมาณ 80% 90%มัน damage ประมาณเท่าเดิมคือ 14,000 5,000 เมื่อ arena นะ ประมาณนี้นะครับ 14,000 13,000 15,000 นะรอลง arena ถ้ามันติดจุดอ่อน แต่พอคำนี้ลดจุดอ่อนลงประมาณจาก 80-90 เหลือประมาณ 50 ใช่ไหม แล้วเอามาทำ cri damage จากตอนแรก cri damage 210 กลายเป็น 376 พลังโจมตีจาก 3,660 กลายเป็น 4,000 damage ที่ทำได้ใน arena คือฟันทีเดียว 23,000 นะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกคือติดจุดอ่อนน่ะ คือถึงมันติดบ่อยก็จริง แต่ว่า damage มันเพิ่มขึ้น 30% ไง ใช่ไหม เพราะฉะนั้น base หลักของเราคือพลังโจมตีกายภาพ แล้วก็ cri damage สองค่านี้ถ้าเป็นไปได้เอาสูงไว้ก่อนนะแต่ว่าจุดอ่อนเนี่ยก็ต้องให้มันมีนะ ไม่ใช่ไม่มีเลย เอาประมาณ 50% ก็พอ แล้วเราสามารถทดแทนได้จากตรงไหนบ้างก็คือสัตว์เลี้ยงครับ สัตว์เลี้ยงเนี่ยเราสามารถทดแทนได้โดยการใส่เป็นในส่วนตัวของ มี 2 ตัวถ้าจุดอ่อนเราน้อย ก็คือตัวนี้นก นกของลาเชลเนี่ยเขาจะเพิ่มอัตราจุดอ่อน 13% แล้วก็พลังโจมตีเพิ่มขึ้น 8% แต่ผมลองกับคุณเดียโบแล้วนะครับ ไอตัวสัตว์เลี้ยงเลโอเนี่ย ไอตัวสิงโตเนี่ย เอาพลังโจมตีแม่งเพียวๆไปเลยแรงกว่า แรงกว่า เอาแบบช่างแม่งติดจุดอ่อนไม่ติดจุดอ่อนไม่เท่าไหร่ คือกูขอแรงไว้เลยอ่ะ เพราะฉะนั้นบอกเลยว่าเอาแรงไว้ก่อนก็ดี แล้วก็เซตทีมเนี่ย ถ้าจะเล่นเป็นแทโอไปเลยเนี่ย ก็ลดเกราะของ เอสก็ได้ หรือไม่ก็วานเนซ่านะครับ อันนี้แล้วแต่เลยนะ แต่ เอส มันสามารถตายเกิดได้นะครับ แล้วก็ขาดไม่ได้เลยคือน้องพิน เพราะว่าบวก cri damage 34% จากตอนแรก 270 ใช่ไหมกลายเป็น 300% นะครับ เพราะมันเพิ่มขึ้นมาเลยตราบใดที่น้องยังไม่ตายในสนาม เพิ่ม damage กายภาพที่สร้างขึ้น 20% เพิ่มพลังโจมตีกายภาพ 25% เพราะฉะนั้นหลักๆเลยเนี่ยคือเป็นตัว buff ตัวอวยเลยอะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยความเร็วอยู่ที่ประมาณ 350 แล้วก็แต้มคะแนน 5,925 นะครับ เพราะฉะนั้นบอกเลยว่าเกือบ 6,000 นี้ก็คือเรียกได้ว่าตึงๆแล้วพอสมควรนะครับ อ่ะ หลักๆ อันนี้เจอกับทีม speed เหมือนกัน ไอ้อันนี้เป็นทีมสถานะผิดปกติครับ ก็คือเขาเล่นตัวของเพิ่มสถานะ แสดงว่าตัววานเนซ่าน่าจะเปิดก่อน แน่เลยคิดว่า แล้วก็มา buff 2 ตัวนี้ตี เดี๋ยวลองดูนะครับว่า damage ของแทโอเนี่ยจะแรงประมาณไหน ถ้าผมจำไม่ผิดคือ 23,000 เดี๋ยวผมพาไปดูตีมอนด้วยแรงขนาดไหนนะครับ 350 ปึ๊บนะ เท่าไหร่วะ เมื่อกี้
사막의 바람이여.
แต่ว่าเลือดของตัวของลูดี้นี่คือหายเลยครับ เกือบครึ่งหลอดเลย ปับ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 นะตายไปเลยครับ
치유의 노래를.
ฮิวขึ้นมา ฟันนะครับ ฟัน แล้วก็ลาเชลไปเยี่ยงเข้าไป ติด stun ประมาณนี้ คือน้องค่อนข้างมีผลเหมือนกันนะ ในการเล่นนะครับไอตัวของการ stun เนี่ย
고요하구나.
แต่ว่ามันมีตาที่แพ้เหมือนกันนะ เดี๋ยวผมพาไปดูตาที่มันแพ้นะครับ มับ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 โอ้โหเฮีย แทโอแม่งติดบล็อกรัวๆเลยว่ะอันนี้ หมดเวลาตายนะครับติด stun ก็คือมันอมตะ2 turn ใช่ไหมมันก็ตายเอง ประมาณนี้ ถ้าไปเจอทีม speed เหมือนกันเลยแบบเน้น speed เลยจริงๆเนี่ยจะโดน damage ค่อนข้างแรงนะครับอันนี้คือเป็นการตีทดสอบทีมนู่นนี่นั่นนะครับอ่ะอันนี้เป็นทีมที่แบบ เจอแล้ว คะแนนเขาสูงกว่าเรานะเพราะว่าคะแนนเราบวก25ใช่ไหม ปรับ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 อ่ะดอกละหมื่นอันนี้2ครั้งนะดอกละ10,000 2ครั้งอันนี้คือเป็นแบบทดสอบว่าเอ้ยสรุปตัวของ skill 1หรือว่า skill 2อันไหนดีกว่ากันสรุปแล้วแม่ง skill 1เปิดก่อนดีกว่านะครับอันนี้คือเป็นตอนที่ทดสอบกันอยู่นะ หลักๆเลยเนี่ย skill 1เจาะเกราะไปเลยครับ อันนี้เป็นตั้งรับนะครับตั้งรับก็มีแพ้บ้างชนะบ้างเห็นไหมครับคือหลักๆบางทีจะไปแพ้ทีมที่มันเป็นทีมถึกล้วนเลยหรือว่าบางทีก็ชนะทีมถึกล้วนเหมือนกันนะครับ อ่ะลองดูครับ เจอระดับเดียวกันเลยนะครับประมาณ 5,800 แต้มอีกฝ่าย speed เร็วกว่านะ อ๋ออันนี้เรานี่หว่าอันนี้เราตัวของไพรอีกฝ่ายตายไปเลยครับ อีกฝ่ายก็ฟันเหมือนกันแต่เราไม่ตายครับดอกละ 10,000 เห็นไหม ของเขาคือโดนทีนี่คือ 20,000 หายไปเลยครับฟัน2ครั้งปับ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 ดอกละ 17,000 11,000 อันนี้เมื่อกี้ไพ่โดนนะแล้วก็ไพ่มีแหวน อมตะนะครับก็คือเมื่อกี้ตายไปแล้วเกิดใหม่ใช่ไหมอันนี้ตายไปแล้วแล้วก็เป็นอมตะอีก1 turn แสดงว่าใส่แหวนอมตะ4ดาว เห็นไหม เทโออีกฝ่ายก็ใส่แหวนตายเกิดซึ่งทีมคูเดโบตอนนี้ยังไม่มีแหวนอมตะยังไม่มีแหวนตายเกิดเลยไปคือดวงแม่งเฮี้ยมาก เพราะฉะนั้นหลักๆเลยบอกเลยว่าถ้ามีแหวนอมตะมีแหวนตายเกิดนี่ 6,000 7,000 สบายๆปัญหาคือมันยังไม่มีไงตอนนี้ เนี่ยคือถ้าเป็นทีม speed เหมือนกันก็จะแลกรามประมาณนี้อันนี้คือติด bug ครับถ้าเป็น PVP เนี่ยประมาณ 20,000 กว่าๆ 20,000 23,000 24,000 นี่คือ damage ในการฟันเรียกว่าเละเป็นขี้นะครับแล้วก็ เดี๋ยวผมให้ดูอีกรอบนึงเพื่อนๆสังเกตไหมว่าบางทีตอนที่ไปลง PVP เดี๋ยวผมให้ดูตอนที่แพ้แล้วกันนะ บางทีเนี่ยไปเจอทีมถึกบ้างอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวหาพวกทีมถึกให้ดูนะ แม่งก็มีแต่เล่นเทโอกันหมดเลยว่าไอ้เหี้ย ทีมถึกเนี่ยทีมถึกอย่างเงี้ย ทีมถึกเนี่ยบางทีเราฟันไปแล้วเอ้ยทำไมเทโอฟันแล้วมันไม่ขึ้นคีไม่ใช่มันไม่ขึ้นคีครับคือมันติดบล็อก เนี่ยนี่ฟันโชะสังเกตไหม damage มันจะเป็นสีเหลือง damage สีเหลืองเนี่ยคือ damage จุดอ่อน แต่บางทีที่มันไม่ติดจุดอ่อนแล้วมันขึ้น damage ขาวอ่ะไม่ใช่ว่ามันไม่ติดคีนะครับแต่แค่มันติดบล็อกเห็นไหม damage ขาวหมดเลย damage ขาว damage ขาว damage ขาวคือมันติดคีนะแต่แค่มันโดนบล็อกแล้วมันก็ขึ้นเป็น damage ขาวสังเกตว่า damage มันก็ยังแรงเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นอันนี้คือต้องบอกก่อนว่าเฮ้ยไม่ใช่ว่า PVP Arena มันติดบั๊กหรือเปล่าทำไมเทโอไม่100 เปอร์หรือว่ามันต้องทำคีเพิ่มไหมเพราะว่าผมกับคุณเดียโบลองทำแล้วไอ้เหี้ยทำไมมันไม่ติดคีวะแม่งทำคี100ไปนั่งดูอ๋อไอ้เหี้ยคือถ้ามันติดบล็อกอะ damage ที่ติดคีจะกลายเป็นสีขาวถ้ามันติดจุดอ่อนมันค่อยเป็นสีเหลืองเพราะฉะนั้นไม่ว่ายังไงถ้าติดคี100กับบล็อก100ก็สามารถติดคีได้เหมือนกันแต่แค่มันก็จะติดบล็อก 100% เหมือนกันก็คือลด damage ครั้งนั้น 50% เพราะฉะนั้นอันนี้ต้องเข้าใจนะครับไว้เลยว่าระบบเกมมันไม่เหมือนภาคแรกแล้วอะไรประมาณนี้แล้วก็อันนี้เป็นระดับฝันร้ายนะครับระดับฝันร้ายด่าน7นะครับเดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูด่าน1ก่อนแล้วกันจะได้จบเร็วๆหน่อย อ่ะ damage ของตัวอื่นเนี่ยก็ค่อนข้างใช้ได้แหละนะครับจงเจก็ดอกละ 5-6 พัน แต่เดี๋ยวไปดูเทโอ อันนี้ติดคีร้อยเหมือนกันทำเซตคีร้อยนะครับ ถ้าจะเอามาฟาร์มด่านนี่คือคีร้อยคือต้องมีเลยพวกนี้ ปัง บาเลต้านี่ยังโหดเหมือนเดิมนะ ตัวแบก ปรับ ตาย 7,000 7,000 7,000 ปลาลับตายนะครับมาดูเทโอสุดหล่อนะครับ เปิดมา skill 1โป๊เข้าไป 4,000 48,000 48,000แม่งแรงแบบ turn เดียวเกือบหายอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าทำพลังโจมตีเยอะกว่านี้หรือไม่ก็ cri damage เยอะกว่านี้จุดอ่อนสักประมาณแบบ50 เปอร์อ่ะผมมองว่าฟันยังไงก็คือตายห่า เพราะฉะนั้นเนี่ยจุดอ่อนต้องมีแหละแต่ไม่จำเป็นต้องมีเยอะขนาดนั้นก็ได้เพราะว่าพอจุดอ่อน100อ่ะอย่างที่ผมบอกไปจุดอ่อน100อ่ะ
여신의
มันจะทำให้เราสร้าง damage เพิ่มขึ้น จุดอ่อนทุกรอบใช่ไหม damage ในรอบนั้นจะแรงขึ้น 30% จริงอ่ะแต่ตัวเราอ่ะติดคี100 เปอร์อยู่แล้วใช่ไหมถ้าติดคี100อ่ะเราไปเล่น cri damage ไปเลย ความเสียหาย critical แล้วก็พลังโจมตี pure ๆเนี่ยมันจะส่งผลแรงกว่านั้นแล้วก็จุดอ่อนเนี่ยต้องมีครับอย่างน้อย 50-80% ก็ว่ากันไปถ้าใครอยากติดจุดอ่อน100ก็ทำติดคีสักทำจุดอ่อนสักประมาณ 80-87% แล้วไปใส่สัตว์เลี้ยงนกลาเชลอีก 13% กลายเป็นจุดอ่อน100อย่างนั้นก็ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นก็คือแล้วแต่เพื่อนๆจะปรับเปลี่ยนเอาละกันเนาะแล้วก็ถ้าใครอัพเป็นได้แค่2ดาวฟ้าใช่ไหม ผมมองว่า critical เนี่ยเอาสักประมาณ70 เปอร์ให้ skill 1กับ skill 2มันติดคี100 เปอร์ก็พอแล้วโจมตีธรรมดาเราก็โอกาสติดคี70 พอแล้วแต่ให้ไปลงที่ความเสียหาย critical แล้วก็พลังโจมตีแทนจุดอ่อนเนี่ยเราอาจจะไม่ต้องไปเล่นเลยก็ได้เอาเน้นคีแรงไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นในมุมมองผมเนี่ยผมมองว่าเทโอเนี่ย6ดาวฟ้าดีสุด2ดาวฟ้าพอเล่นได้แหละแต่ว่ายังไง6ดาวมันตึงเปี้ยเลยอะนะครับก็หลักๆคือจะประมาณนี้แล้วกันเพราะฉะนั้นคือต้องบอกก่อนว่าถามว่ามันเก่งไหมเราอวยหรือเปล่าเฮ้ยตัวมันโม้หรือเปล่าวะทำไมแต่ละคนบอกว่า มันก็ไม่ได้โหดขนาดนั้นหรือเปล่า ส่วนตัวผมมองว่ามันโคตรโหดเลยครับ เมื่อเทียบกับราคาที่มันจ่าย เพราะว่าตัวละครเทโอเนี่ยสามารถผสมได้ตั้งแต่ 4 ดาว 5 ดาว 6 ดาวใช่ไหม ตัวละครเป็นตัวละคร rate up สีส้ม ซึ่งถ้าตู้หมดในอีก 10 วันข้างหน้าจะเข้าตู้ธรรมดาแน่นอน เพราะฉะนั้นใครมีใบตู้ธรรมดาเยอะไม่จำเป็นต้องเปิดตู้นี้ก็ได้นะ รอมาเปิดตู้นี้เอาก็ได้ แล้วเมื่อเทียบกับ O7K ที่ทำตัวหนึ่งประมาณ 500,000 400,000 อ่ะ แล้วได้สูตรดาวอ่ะทำเทโอแบบ 12 ดาวอ่ะ จบดีกว่า แล้วก็อย่างที่บอกครับคือ arena ก็ให้ดูเลย 5,900 คือเราก็ขึ้นได้ไปเรื่อยๆ ถ้าทำของมันโหดกว่านี้ก็ไปได้กว่านี้ และอย่าลืมว่ายังไม่มีแหวนอมตะ ยังไม่มีแหวนชุบนะเพราะฉะนั้นมันก็ไปได้ไกลค่อนข้างระดับหนึ่งเลยอะตั้งรับเราก็มีแพ้บ้างชนะบ้าง แต่ก็อย่างที่บอกครับคือเริ่มต้นมาเนี่ยคะแนนตอนแรกก็ประมาณ 4,000 กว่า 4,900 อ่ะ เพิ่มขึ้นมา 1,000 ผมมองว่ามันโหดในระดับหนึ่งมากๆเลยละกันนะครับ ก็หลักๆเพื่อนๆลองไปพิจารณาดูเอง ส่วนตัวผมมองว่าราคาที่จ่ายกับความคุ้มค่าเนี่ยค่อนข้างคุ้มค่ามากๆกับเมื่อเทียบกับหลายๆตัวละคร เพราะว่าถ้าทำแค่ 6 ดาวฟ้าติดคีย์ร้อยอ่ะ คุณเอาของไปทำพลังโจมตี critical damage แล้วก็จุดอ่อน มันส่งให้ตัวเนี้ยเก่งเวอร์ไปเลยเหมือนกันนะครับ ก็หลักๆจะประมาณนี้แล้วกันสำหรับที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และก็กดแชร์นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ